พี่หมอจะมาแนะนำไทม์ไลน์ความร่ำรวยของปี 2567 ให้ทุกคนฟังนะครับว่า ช่วงเวลาไหนทุกคนจะปังช่วงไหนทุกคนจะมีความร่ำรวยเข้ามาพุ่งชนนะครับ พลิกฟื้นดวงชะตาฟ้าลิขิต ต่อจากนี้ไปชีวิตคุณจะเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ที่ผ่านมาเคยทุกข์ยากเงินฝืดเคือง เงินติดขัด ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าขอให้ทุกคนฟัง ไทม์ไลน์ฟังเวลาเพื่อเอาไปตัดสินใจในการลงทุนต่างๆนะครับในปี 2567 นี้นะครับ ราศี เมษกรกฎสิงห์มังกรกุมมีนนะครับ 6 ราศีนี้นะครับบอกเลยว่าตั้งแต่วินาทีนี้ที่ฟังพี่หมอไปเนี่ยอยากจะทำธุรกิจอะไรต่างๆรีบลงมือทำได้เลยนะครับคุณจะมีความรวยปังตลอดทั้งปีนะครับ ราศีมิถุนตุลธนูนะครับ3ราศีนี้นะครับ ต้องบอกว่า ให้รีบทำนะครับครึ่งปีแรกตั้งแต่วินาทีนี้เหมือนกันนะครับไปจนถึง30 เมษายนนะครับอยากทำอะไรอยากลงทุนอะไรให้รีบทำทันทีนะครับเพราะคุณมีเวลาเหลืออีกประมาณ 5-6 เดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องรีบทำนะครับ ต่อไปนะครับราศีพฤษภกันพิจิกนะครับ3ราศีนี้นะครับ ต้องรอระยะเวลาสักนิดนึงนะครับ หลังสงกรานต์ไปแล้วหรือว่าเริ่มต้นในช่วงวันที่1พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ชีวิต จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานต่างๆนะครับคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเวลาที่พี่หมอบอกไปนะครับ ฟังแล้วก็เอาไปวางแผนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นะครับอะไรที่มันผ่านมาแล้วทำให้ชีวิตเราดูเศร้าหมองดูไม่สมหวังก็ปล่อยให้มันพ้นไปในปีเก่าปี 66 นี้นะครับปี 67 เริ่มต้นกันใหม่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ